ครับผมวันนี้ก็ตีผึ้ง รังต่ำนะครับผม รอลุ้นน้ำกันนะครับ สวัสดีครับผม นี่ก็ป่าน้ำอีกแล้วครับผม บุกป่าน้ำครับเพิ่งอยู่นู่นอยู่ไกลครับ นี่น้ำนั่นเลยครับผม สวัสดีครับผม บุกป่าน้ำครับผม นี่จะน้ำนะครับ ทางขึ้นครับผม บุกน้ำไปแล้วครับ ไปครับสวัสดีครับมัน มันต้นนะครับผม บุกน้ำครับวันนี้ผ่าน้ำครับสวัสดีครับผม สวัสดีมันต้นนะครับผม วันนี้ผึ้งอ่อนนะครับผม ผึ้งอ่อนนะครับยังไม่มีลูกนะครับผมน้ำพอใช้ได้นะครับ นี่ครับผม นั่นครับ นั่นครับผม อ๋อครับขออนุญาตตัดก่อนนะครับผม นี่ครับผม ผึ้งอ่อนนะครับ ขออนุญาตตัดก่อนครับ